สวัสดีค่ะ ชื่อตุ้ยค่ะ เป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีสี่อะค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นพุทธอะค่ะ เป็นพุทธแบบเป็นพุทธแบบธรรมดาธรรมดาค่ะแบบก็ไม่ได้แบบว่าไปปฏิบัติธรรมไปอะไร มีเรื่องกุ้มใจเรื่องเครียดอะไรก็จะเข้าหาศาสนาบ้างเป็นครั้งคราวค่ะ อย่างไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาให้อาหารปลาบ้างก็ เริ่มมาสนใจเรื่องพระเจ้า เราก็ได้ศึกษาได้เป็นอิสระจากที่บ้านเนาะเราก็ได้คิดทบทวนว่าแบบอืมชีวิตเรามันขาดอะไรไปหรือเปล่า เราต้องการอะไรในชีวิตหรือเปล่า พอมาปีหนึ่งเราได้เรียนเรื่องวิวัฒนาการ อาจารย์สอนเรื่องลิงเป็นคน อาจารย์อาจารย์บอกว่า เออเนี่ยแต่ถ้าเป็นคนคริสต์นะบางเรื่องอ่ะเขาจะแบบเนี้ยเขาจะไม่คุยกันเขาจะไม่ยุ่งเออเราเราก็เกิดคำถามในใจว่าเอ๊ะแล้วทำไมเขายังเชื่อกันนะเราก็ เริ่มส่งอีเมลไปถามคนที่เป็นคริสเตียนค่ะก็ได้คำตอบจากเขาอืมในความคิดของเราคือเรารู้สึกว่าเรากวนเขามากเลยแต่ว่าเขากลับให้คำตอบที่แบบว่า เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นอะไรอย่างนี้ณตอนนั้นก็คือความรู้สึกของเราก็คือเออคริสเตียนเขานี่ดูเป็น คนที่อบอุ่นเนาะอันนั้นก็คือเก็บความประทับใจเอาไว้จนมาวันหนึ่งได้มาศึกษาได้มาเจอพี่น้องในชมรมอะค่ะก็ได้รู้จักกับ ศาสนาคริสต์จริงๆปกติตุ้ยจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวค่อนข้างสูงอะค่ะคือจะไม่ชอบไปไหนกับใครอะไรอย่างนี้จะชอบอยู่กับห้องมากกว่าทีนี้พอมาที่ชมรมที่มหาลัยอะค่ะก็ได้รู้จักกับพี่น้องหลายๆคนค่ะ ก็ได้มีกลุ่มศึกษาพระธรรมกัน แล้วก็เล่นกีฬาไปกินข้าวกันบ้างตามโอกาส คือมันทำให้เข้าใจถึงอืมคำว่าสามัคคีธรรมมากขึ้น มีพี่คนหนึ่งเคยบอกไว้ว่าการทำทุกอย่างไม่ใช่การสามัคคีธรรม แต่เราทำทุกอย่างให้เป็นการสามัคคีธรรมได้ อืมมันทำให้เราเข้าใจคำนี้มากขึ้น เพราะการได้อยู่ได้สนิทได้ใกล้ชิดกับพี่น้องมันทำให้เราได้ คุยได้เห็นถึงพระพรได้เห็นถึงความรักของกันและกันมากขึ้นค่ะ